ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพามา draft องค์ลอยนะครับด้วยโปรแกรมของเรานะครับ ก็เริ่มแรกเราก็เอารูปภาพองค์ลอยเข้ามานะครับ draft เส้นจากรูปภาพองค์ลอยนะเออเราไม่ได้มานั่งจิ้มเองนะครับ ลดขั้นตอนนะครับไอ้ที่มันยุ่งยากอยู่นะครับ ก็ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ เหรียญนี่ยิ่งง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้พามา draft องค์ลอยให้ดูนะครับ ก็ได้เส้นองค์ลอยออกมาแล้วนะครับ ก็กด ungroup นะครับ แยกเอาแค่เส้นด้านนอกนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ออกไปเป็น เอส วี จี นะครับ โอเค ทีนี้เราได้เส้นองค์ลอยแล้วนะครับ ส่งไฟล์ออกไปนะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ ส่งภาพออกไปโดยเป็น เอส วี จี นะครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรม CorelDarw ของเรานะครับ ก็ นำภาพเข้ามานะครับ ภาพลายเส้นที่เรา draft เมื่อกี้นี้นะครับ อ่า ได้ลายเส้นเข้ามาแล้วนะครับ จัดกลางเข้าไปนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ ทีนี้เราก็เปิดปลั๊กอิน CorelDarw ของเราขึ้นมานะครับ โดย เป็นปลั๊กอิน CorelDarw ที่เราทำการเขียนขึ้นมาเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตีเส้นก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วของเราก็จะรับกันอยู่จับกันอยู่ที่ตรงประมาณหัวเข่าเนาะ อืม เป็นวิธีแบบ ง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่ที่มีปัญหาสำหรับการ draft เส้นการทำอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ เปิดปลั๊กอินขึ้นมานะครับ แล้วก็ ลากคุมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูเวลาแป๊บนะครับ อ่ะ โอเค ลากคุมเสร็จแล้วเราก็จัดการแนวตั้งนะครับ อ่ะ จัดการแนวตั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ดูนะครับ ตรงนี้ผมว่ามันต่ำไปเนาะ ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นไปจับประมาณสัก เอ่อ ประมาณสักตรงเอวนะครับ ตรงเอวของตรงขององค์ลอยนะครับ เดี๋ยวผมดึงเส้นขึ้นไปนิดนึงนะครับ โอเค ให้มันอยู่ประมาณตรงเอวนะครับ ก็ดึงหดเข้ามานิดนึงนะครับ ให้มันไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ทรงนี้นะครับ แล้วก็กดเวล ที่ปลั๊กอินของเราได้เลยนะครับ ง่ายไหม นะฮะสำหรับ CorelDarw นะครับ ใคร ไม่ถนัด เอ ไอ นะครับ มีปลั๊กอิน CorelDarw มาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคนไม่ถนัดนะครับ ทุกคนต้องการภาษาไทยเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ เอาละเราได้เส้นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดเปิดเส้นขึ้นมา จริงๆอ่ะจะเปิดแบบนี้ก็เปิดได้ แต่มันเป็นรอยหยักมันไม่สวยเนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วองค์ลอยก็จะต้องทำเป็นทรง ทรงโค้งประมาณหนึ่งนะครับ แต่ตรงเส้นจับเนี่ยก็ ให้เป็นเส้นขององค์พระนั่นแหละ ทีนี้เราก็จะเปิดขึ้นมาประมาณสักหนึ่งมิลเพื่อให้ห่างจากตัวฐานพระ เพราะเราจะใช้หน้ากาก สแกนหน้ากาก ประคอง ไม่ใช่หน้ากากของฝาประคององค์นะครับ เราก็เปิดขึ้นมาหนึ่งมิลนะครับ ทีนี้เราก็ จะตัดโหนดนะครับ ตัดโหนดออกไปนะครับ เพื่อให้มัน เป็น เป็นขอบที่ smooth นะครับ แล้วก็เป็นก้ามปูเข้าไปเนาะ เอาละทีนี้ถ้าดูจากตรงนี้มันยังไม่ค่อยสวยเนาะ มันเป็นทื่อๆเนาะ ผมก็จะขยับ นะครับ ขยับประมาณสัก นิดนึงแหละ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับนะฮะ ก็เอ่อเดี๋ยวผมจะตัด node มันก่อนนะครับ ก็เป็นการขยับ node ขึ้นมานะครับ โดยการขยายฐานออกไปนะครับ ดัด เดี๋ยวผมจะให้มันเป็นเส้นโค้งให้มันสวยนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ มันโค้งไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ปรับไปเลยหนึ่งด้าน เพราะเรามีฟังก์ชัน plugin อยู่นะครับ กลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็ weld รวมให้แล้วนะครับ เรามี plugin อยู่ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ผมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่ม node ด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการตัดเส้นแบ่งออกนะครับ เราจะใช้แค่ฝั่งซ้ายเนาะ อ่ะทีนี้เราก็จะไปกด break to curve นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอโทษผมลืม กด break node นะครับ <laughs> ลืมนะครับ แล้วก็ได้ใช้เนาะ ส่วนใหญ่จะใช้เป็น เอ ไอ เพิ่งจะมาเขียนเป็น CorelDarw นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกด break node ก่อนนะครับ ก็จับให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ break node นะครับ แยก node เข้าไปนะครับอ่ะแยก node เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะกดแยกกลุ่มนะครับ อ่า ออกไหมอ่าแยก node เสร็จแล้วก็กด break break โอเค ขอโทษลืมนะครับ กด break to curve นะครับ แล้วก็แยกออกนะครับ ทีนี้เราจะไปฟังก์ชันของเรานะครับ ที่กลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ อ่ากดที่ plugin ได้เลยซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ มันจะ weld รวมให้แล้ว เรามีหน้าที่แค่ กด sharp แล้วก็กดรวม node นะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมลงไปให้ดูนะครับ กด sharp แล้วรวม node นะครับ โอเค join node เข้าไปนะครับ ตอนนี้เราจะได้เส้นตัวบล็อกตัวผู้ใช่ไหมอ่า ได้บล็อกบล็อกตัวผู้ละ นะครับ เราก็จะเปิดบล็อกตัวเมียต่อบล็อกตัวเมียก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับ ใช้ ศูนย์จุดแปด หรือ หนึ่ง มิลก็แล้วแต่นะครับ ผมมี ฟังก์ชันที่เป็น plugin ขยายออกให้แต่ละขนาดให้ทุกท่านแล้วนะครับ ก็ขยายเอาเองเลยนะครับ สามารถ เลือกขยายได้เลยหรือ นะครับ ถ้าเป็นแบบเหรียญก็สามารถขยาย โดย plugin ที่เป็นสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์ลอยอาจจะต้องขยายเองนะครับ แต่ มันสะดวกสบายกว่าที่เราจะต้องมานั่งกด convert to curve เอง หรือกด contour เองนะครับ เอาละทีนี้ผมจะใช้ประมาณสัก สี่ มิลเนาะขอบหน้ากากนะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาเป็น สอง เส้น สาม เส้นนะครับ ส่วนเส้นตรงกลางนี่จะเป็นเส้นใส่ลายบัตร นะครับ ก็ได้ละ ทีนี้เราก็จะเปิด symbol ขึ้นมาเพื่อใส่จั่วด้านบนนะครับ สร้างหน้ากากก่อนเนาะ เราจะสร้างหน้ากากของมันนะครับ เปิดจั่วด้านบนขึ้นมานะครับ ผมเลือกก่อนนะครับ โอเค อุ้ย นะครับ ไอ้จั่วตรงนี้เนี่ยผมดันไปเซฟที่มันขนาดใหญ่เกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเรามาลดเอาทีหลังก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ก็พลิกกลับด้านให้มันตรงก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ฟังก์ชันแยกกรุ๊ปนะครับ แยกกรุ๊ปสองครั้งเพื่อแยกตัวลายออกจากตัวจั่ว นะครับ ก็กดจั่วออกมาแล้วก็ลบลายทิ้งไปก่อน นะครับลดขนาดจั่วลงมานะครับให้มันได้ขนาดเท่าองค์พระของเรา นะครับ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปจนน่าเกลียดนะครับเอาปรับพอประมาณนะครับ วางไม่ตรงไม่ต้องกลัวนะครับเรามีฟังก์ชันตัวจัดกลางแนวตั้งอยู่นะครับกดที่จัดกลางแนวตั้งนะครับ ก็จะได้เป็น center ของมันละนะครับกดที่จิ้มเส้นจั่วด้านนอกแล้วกด weld นะครับเราก็ได้เส้นหน้ากากของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกลายมาใส่นะครับกด remove นะครับ remove object นะครับ เพื่อที่จะเอาลายมาใช้นะครับก็วางเข้าไปแล้วก็กดขยายออกตามที่ ตัวเองต้องการเลยนะครับเราต้องการขนาดไหนเราก็ขยายออกไปขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกมาก่อนนะครับตีไม้บรรทัดลงมานะครับ เพื่อที่จะตัดเส้นนะครับ ตัดให้เหลือบ่าซ้ายบ่าขวาเนาะเพราะว่าเราต้องการให้เส้นวิ่งแค่บ่าซ้ายบ่าขวานะครับเราไม่ต้องการให้เส้นวิ่งรอบทั้งหมดนะครับ อ่าเอาละ ทีนี้เราได้แล้วเราก็เอาลายบัตรเข้ามานะครับ เปิดฟังก์ชันลายบัตรของเราขึ้นมานะครับที่เรามีนะครับอันนี้ของผมจะเป็นลายบัตร แอล พี นะครับ เป็น LUKJANGLASER นะครับ นะครับก็คลิกที่เส้นลายบัตรตรงกลางด้านในนะครับแล้วก็เลือกลายที่เราชอบใส่เข้าไป นะครับ ก็ ผมยังไม่ถูกใจลายนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนผมจะเอาลายประมาณไหน นะครับ ลายนี้ก็ยังไม่ อ่ะผมเอาลายนี้แล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็ลดขนาดดูว่ามันไม่ชนเส้นนะครับอ่าลดไปนะครับ ให้ไม่ให้มันไม่ชิดเส้นจนเกินไปนะครับเพราะว่าเวลาเลเซอร์ตัดมันจะกินเนื้อเรานะครับแล้วก็หดเข้ามาให้มันไม่กินเส้นนะครับเอาละทีนี้เราก็ copy ตัวหน้ากากหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อที่จะเอาเส้นหน้ากากเนี่ยไปรวมกับห่วงหูบัวนะครับ ก็เลือกหูบัวขึ้นมานะครับเอาจาก symbol นี่แหละนะครับ remove object ขึ้นไปนะครับแล้วก็กด ปิด fill เข้าไป เพราะว่าผมต้องการใส่ fill เข้าไปผมผมอยากเห็นชัดไง จริงๆถ้าเราใส่ตัว แบบนี้เข้าไปเลยอ่ะมันเห็นไม่ชัดเนาะ นะครับ ก็เอาวางเข้าไปแล้วก็กด ungroup สองครั้งเพื่อแยกไอตัวรูลมกับตัวบัว ออกจากกันนะครับ จัดกลางแนวตั้งนะครับทีนี้มันดูเล็กเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะขยาย หูบัวสักนิดนึงนะครับหูบัวมันเล็กเกินไป นะครับ ก็ขยายสักประมาณ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับจัดกลางแนวตั้งหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็รูลมรูหูเขาเรียกอะไรนะรูห่วง จะใช้ประมาณสัก สองจุดห้า นะครับรูห่วงนะครับก็เปลี่ยนขนาด สองจุดห้า นะครับ แล้วก็กดที่เจ้มบูที่เส้นบัวนะครับแล้วก็เส้นหน้ากากนะครับ ที่เรา copy ไว้แล้วก็กดเวล บวกเปิดแกนนะครับ ที่ปลั๊กอินเลยนะครับอ่าเราได้แล้วนะครับแล้วก็ดึงลงมานะครับเอาละดึงลงมาให้มันได้ ไม่แหลมจนเกินไปเนาะ ก็ได้ประมาณนี้เราก็จะสร้างตัววงกลมขึ้นมานะครับเป็นรูลมแล้วก็รู center นะครับรูลมเราจะใช้ประมาณสัก สามจุดห้า มิลเนาะ ก็เอามาไว้ตรง center กลางนะครับแล้วก็กด Copy หนึ่งครั้งจากรูลมนี่แหละที่ฟังก์ชันปลั๊กอินของเราเนี่ย ลากขึ้นไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนขนาดเป็นสองมิลนะครับ โอเคใส่สองมิลนะครับแล้วก็กด Copy นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกลางแนวตั้งอีกครั้งหนึ่งเนาะ กด Copy แล้วลากลงมาด้านล่างนะครับเป็น center ด้านบนด้านล่างนะครับ อ่าแล้วก็กดลากคุมทั้งหมดแล้วก็กดจัดกลางแนวตั้งเพราะเรามีปลั๊กอินอยู่เราไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่ตรงนะฮะเสร็จแล้วเรากดสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยถ้ามันเล็กกว่าพระนะครับเราก็สามารถขยายขึ้นได้นะครับ ขยายออกไปนะครับ ให้มันคุมนะครับตัวนี้เป็นตัวบล็อกเนาะ สร้างบล็อกขึ้นมานะครับ เอาละผมก็ประมาณนี้นะครับขยายออกด้านนอกนิดนึงอ่ะ ส่วนใครจะแยกก็แยกนะครับส่วน ตัวผมไม่ค่อยแยกหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแยกสี่เซตให้ดูนะครับจะมีปลั๊กอินอยู่นะครับการแยกสี่เซตคือการแบ่ง หน้ากากแกน บล็อกกด ขอบตัดจบงานนะครับสี่เซตนี้นะครับ ถ้าใครกลัวงงสำหรับมือใหม่ก็แยกซะแต่สำหรับคนที่ทำมานานแล้วไม่จำเป็นต้องแยกก็ได้นะครับ ก็เนี่ยถ้าแยกเราก็ไล่ลบแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราส่งไปที่ตัวโปรแกรมสั่งตัดของเรานะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแกนพระนะครับอ่าส่วนตัวผมผมจะไม่แยกแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวผมก็จะ ลบทิ้งไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปแยกของผมเองนะครับ ผมเข้าใจเส้นละนะครับทีนี้เราก็ที่ปลั๊กอินฟังก์ชันปลั๊กอินนะครับแล้วก็ส่งมาที่ ตัวสั่งตัดของเราคือโปรแกรมตัวไลเบิร์นนะครับที่สามารถตัดเส้นพระได้นะครับ draft เส้นพระได้โดยไม่ต้องมาจิ้ม draft เองนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับ นะ